สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการเลยนะครับ สำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา8โมงเช้าซื้อของถึงเวลา5โมงครึ่งตอนเย็นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปประจำวันพุธนะครับซึ่งในทุกๆวันพุธแบบนี้เนี่ยเราก็จะมานั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของสาระต่างๆนะครับผมเนาะ วันนี้ก็เช่นกันวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของหัวข้อว่าราคา มีคำถามนะครับผมที่เกี่ยวกับราคานะครับผมอยู่ประมาณ4ประเด็นหลักๆที่เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมอยากจะให้เรานะครับอธิบายเกี่ยวกับคำนิยามของคำศัพท์เหล่านี้ เรามาเริ่มต้นกันที่คำศัพท์ที่1กันก่อนเลยดีกว่าครับราคากลางการทำร้านของเก่านะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมักจะถามหาราคากลางหรือราคาที่เขาเอาไปไว้ใช้พิจารณาเปรียบเทียบทั่วประเทศนะครับซึ่งราคากลางคืออะไรราคากลางเป็นราคาที่ถูกกำหนดขึ้นจากหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับผมที่จะเป็นราคาที่ถูกกำหนดขึ้นมาและให้ใช้ราคานี้เท่ากันทั้งประเทศนั่นคือราคากลางแต่สำหรับในบริบทของอุตสาหกรรมธุรกิจร้านรับซื้อขยะรีไซเคิลนั้นนะครับธุรกิจนี้ไม่มีราคากลางเนื่องจากว่าต้องเล่าให้ฟังก่อนครับว่าร้านของเก่าเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถามว่าราคารับซื้อมันถูกกำหนดโดยใครนะครับราคาร้านรับซื้อของเก่าเนี่ยจะถูกกำหนดนะครับผมจากโรงงานผลิตนะครับผมโรงงานผลิตจะทำหน้าที่กำหนดราคารับซื้อเข้าสู่โรงงานเพื่อนำกลับไปรีไซเคิลใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออธิบายแบบนี้แล้วก็แน่นอนว่าเราก็อาจจะพอเห็นภาพได้ว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามีโรงงานผลิตมีเตาหลอมเหล็กมีโรงงานตีเยื่อกระดาษมีโรงงานรีดพวกแผ่นเหล็กต่างๆเนี่ยซึ่งแบบมันมีหลายโรงมากในประเทศไทยมันไม่ได้เป็นแค่แบบโรงงานเดียวทั้งประเทศมันมีหลายโรงงานเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาในส่วนนี้เองเนี่ยมันก็เลยทำให้มีการแข่งขันกันในเรื่องของราคาวัตถุดิบเพื่อเรียกของเข้าสู่โรงงานเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของราคาของเก่าเนี่ยจะไม่มีราคากลางที่เป็นราคาเดียวซื้อเหมือนกันทั้งประเทศนะครับผมสำหรับลำดับต่อไปเราจะมาคุยกันในเรื่องของคำศัพท์ที่2ครับเรียกว่าราคาตลาดถามว่าราคาตลาดนะครับผมคืออะไรก็คือราคานะครับผมที่แข่งขันกันในบริบทนั้นๆยกตัวอย่างเช่นโรงงานวัตถุดิบเมื่อกี้ที่ผมเล่าเนาะว่าแต่ละโรงงานก็จะมีการตั้งราคารับซื้อวัตถุดิบที่ไม่เท่ากันเพื่อเรียกของเข้ามาสู่อุตสาหกรรมตัวเองนะครับพอมันต้องแข่งขันกันแล้วเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าราคาตลาดราคาตลาดคืออะไรเช่นโรงงาน A ซื้ออยู่ 1 บาท โรงงาน B ซื้ออยู่1บาท10สตางค์ตรงนี้นะครับผมก็คือมันไม่มีราคากลาง เป็นการตั้งราคาเพื่อเรียกของเข้ามานะครับ โดยที่โดยปกติแล้วนะ อย่างอันนี้เป็นการแบ่งปันกันนะถามว่าเอาโรงงานที่ตั้งราคาถูกกว่าก็ไม่ได้ของสิ ผิดบางครั้งเนี่ยราคาสูงย่อมมาพร้อมกับเงื่อนไขที่สูงขึ้นด้วย ส่วนบางโรงงานราคาอาจจะลดหลั่นลงมาสักนิดนึง requirement หรือคุณสมบัติที่เรียกของเข้าอาจจะมีการลดสเปคลงมานิดนึง ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าร้านของเก่าจะอยากขายส่งให้กับโรงงานไหนที่เป็น partner ประจำที่จะทำให้เขาสามารถนำไปตั้งราคารับซื้อแข่งขันในตลาดพื้นที่ในจังหวัดเดียวกันได้ด้วย หรือเอาไปตั้งราคาซื้อแล้วมันยังเหลือกำไรอยู่อะไรเงี้ยครับมันก็คือราคาแข่งขันในตลาด ในลำดับต่อมาที่จะอธิบายให้เห็นภาพมากขึ้นก็คือ ราคาตลาดก็คือ ราคาที่เราแข่งขันกันในจังหวัดพิษณุโลก ถ้าเราคุยกันบนเงื่อนไขของจังหวัดพิษณุโลกผมสามารถแข่งขันได้ นั่นจึงเรียกว่าราคาตลาดนะครับ สำหรับคำศัพท์ต่อไปนะครับที่ลูกค้าสงสัยแล้วก็ถามเข้ามาเยอะเกี่ยวกับในเรื่องของใบราคาของเรานะครับ เราจะพาไปรู้จักกับคำศัพท์ที่ 3 ในวันนี้ครับ นั่นคือคำว่าราคารับซื้อหน้าร้าน ราคารับซื้อหน้าร้านคืออะไร ในใบราคาของเราครับ จะมี 2 ช่อง มันจะมีช่องที่เขียนว่าราคาหน้าร้านและราคาจัดเก็บ ราคาหน้าร้านคือราคาที่นำขยะรีไซเคิลคัดแยกตามประเภทต่างๆ แล้วก็ใส่รถมาขายให้กับเราที่ร้านของเรา อันนี้คือราคาหน้าร้าน ถามว่าแล้วราคาหน้าร้านกับราคาจัดเก็บแตกต่างกันไหมแตกต่างกันครับ ราคารับซื้อหน้าร้านเนี่ยจะได้สูงกว่าที่ให้เราออกไปจัดเก็บให้ แต่ราคาที่ให้เราออกไปจัดเก็บให้นั้น ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ บวกเพิ่มเติมแล้ว แต่ราคาจะต่างกันนิดหนึ่ง โดยปกติแล้วผมจะตั้ง overlap ไว้ประมาณ 5% เพราะฉะนั้นลูกค้าก็สามารถที่จะดูจากใบราคาเรา แล้วก็พิจารณาก่อนได้ว่าจะเอามาขายหน้าร้านดี หรือจะเอาไปจัดเก็บดีนะครับ เพราะฉะนั้นราคาหน้าร้านทวนอีกครั้งนะ คือราคาที่ลูกค้าเอาขยะรีไซเคิลมาขายให้กับเราที่ร้าน แต่ต้องเรียนให้ทราบก่อนนะครับว่าใบราคาของเราตัวนั้นน่ะเป็นราคาในกลุ่มของค้าปลีก แต่ถ้าคุณจะมาทีนึงเป็นคันรถ10ล้อ เช่นเอากระดาษมาคันรถ10ล้อหนึ่งเอาเศษเหล็กมาคันรถ10ล้อหนึ่งเรามาคุยเงื่อนไขกัน เพราะว่าเราก็จะมีราคาใน fleet ที่เป็น B2B หรือค้าส่งให้ด้วยนะครับสำหรับลำดับถัดไปครับ ในวันนี้เราจะมาคุยกับในเรื่องของคำว่า ราคาจัดเก็บ ถามว่าราคาจัดเก็บคืออะไร ก็คือราคาที่ลูกค้าที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก แล้วไม่มีรถกระบะขนมา ไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้าน ราคาจัดเก็บก็จะเป็นราคาที่ลูกค้ามีการ add ไลน์ถ่ายรูปขยะ แล้วก็แชร์ location มา add มาได้เลยครับที่ @cwrecycle ครับลูกค้าสามารถที่จะ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มา แล้วเดี๋ยวเราก็จะจัดรถจะจัดน้องๆทีมงานไปจัดการยกขนให้คุณถึงที่ไปตักอะไรให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ ราคาจัดเก็บก็คือราคาที่ลูกค้าให้ทีมงานของบริษัทเนี่ยออกไปขนที่บ้านลูกค้าในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็เอามาขายกับเราที่ร้าน ราคานี้ผมจะพูดตามตรงอย่างตรงไปตรงมาว่า ราคาจะต่ำกว่าราคาหน้าร้าน ยกตัวอย่างนะครับผม เช่นสินค้าชนิด A ราคาหน้าร้านอาจจะอยู่ที่1บาท50สตางค์ ถ้าเป็นจัดเก็บสินค้า A อาจจะอยู่ที่1บาท20สตางค์ เป็นราคาที่ให้เราออกไปจัดเก็บให้ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก พูดง่ายๆคือราคาจะต่ำกว่า เพราะว่าเราเอาไปบริหารต้นทุน แต่เราจะเรียนกับลูกค้าตามตรงว่าเราจะไม่มีการบวกค่าใช้จ่ายใดๆ ลูกค้ารอรับเงินโอนอย่างเดียวสบายใจได้เลยครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะเป็นประโยชน์เนาะ เพราะว่าต้องบอกตามตรงว่าคอมเมนต์ของลูกค้า คอมเมนต์ของเพื่อนๆพี่ๆนั้นสำคัญมากๆสำหรับเรา เพราะคอนเทนต์ที่เราผลิตออกมามาจากคอมเมนต์ต่างๆ เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะคอมเมนต์ไว้นะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับก็ขออนุญาตฝากในทุกธุรกิจของกลุ่ม CW Group ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ CW รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับผมจะตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ ตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นโดยประมาณครับ สามารถติดตามในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook YouTube TikTok IG พิมพ์เหมือนกันได้เลยว่า CW Recycle นะครับจะมีข่าวสารเรื่องราคา และจะมีความรู้ใหม่ๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆเสมอครับ ต่อมาขอฝากธุรกิจในกลุ่มสุขภาพของ CW ด้วยครับ ฝากบริษัท CW คลินิกกายภาพบำบัดครับ เป็นคลินิกกายภาพบำบัดอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อ่างศิลา สามารถเข้าไปใช้บริการได้ครับ แล้วก็จะมีสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก เป็นคลินิกกายภาพบำบัดเหมือนกัน สามารถเข้ามาใช้บริการได้ครับ นอกจากนี้แล้วผมก็ขออนุญาตฝากในส่วนของ CW Media ด้วยครับ CW Media ครับจะเป็นบริษัทที่รับผลิตในเรื่องของสื่อวิดีโอภาพยนตร์โฆษณาต่างๆ รวมถึงการถ่ายภาพสินค้า ถ่ายโปรไฟล์ business รวมถึงการรับดูแลเพจ marketing ออนไลน์ต่างๆ และเป็นที่ปรึกษาเป็น consult ในด้านของการตลาดสามารถเข้ามาอุดหนุนใช้บริการกันได้ครับ และภาคแรกและสุดท้ายก็คือแบรนด์เสื้อผ้าของ Double K ครับ เพราะในช่วง season ที่ผ่านมาเราก็จะมีการออกคอลเลคชันใหม่ๆเข้ามาเยอะมาก อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้ที่เพจ Double K นะครับผมเป็นเสื้อผ้าแนว street brand oversize สำหรับท้ายคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่อยู่กับเรามาตลอดนะครับขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมติดตามกันไว้เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อน ขอบคุณครับ